你好สวัสดีนะคะเด็กๆ ในวันนี้ยังอยู่ในรายวิชาภาษาจีนของนักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่หกเนาะ อ่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครูสอนไปเรื่องอะไรเอ่ย สอนไปเรื่องการบอกวันและเวลาเป็นภาษา จีนใช่ไหมคะ โอเค ในวันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง อ่าสิบประเทศอาเซียน ในภาษาจีนนะคะ อ่ะ เรามาดูประเทศแรกก่อนนะคะ ประเทศแรกคือประเทศไทย ไทยเราอ่านว่าไทกัว ไทกัว ไทกัว ไทกัวคือประเทศไทยนะคะ สองคือประเทศลาว ลาวเราอ่านว่าเหล่าโว เหล่าโว เหล่าโว เหล่าโวคือประเทศลาว ต่อมาคือประเทศพม่า พม่าอ่านว่าไงลูก เมียนเตี้ยน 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 อ่ะ ประเทศที่สี่ลูก บรูไน บรูไนอ่านว่าเหวินหลาย เหวินหลาย เหวินหลายพะเอบรูไน ประเทศที่ห้าคือ เวียดนาม เวียดนามอ่านว่า เย่หนาน เย่หนาน เย่หนานคือเวียดนาม ต่อมาคือ อ่า กัมพูชา กัมพูชาอ่านว่า เจียนผู่จ้าย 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 กัมพูชา ต่อมาคือสิงคโปร์ สิงคโปร์อ่านว่าซินเจียโพ ซินเจียโพ ซินเจียโพ สิงคโปร์ ต่อมานะลูก ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ อ่านว่า อ่ะ เฟยลี่ปิน เฟย เฟย ตัวนี้อ่านเฟยนะลูก เฟยลี่ปิน เฟยลี่ปิน ตัวกลางนี้จะ ห่อลิ้นนิดนึง ลี่ ลี่ เฟยลี่ปิน ต่อมาคือมาเลเซีย มาเลเซียอ่านว่าไงคะ มาหลายซียา มาหลายซียา มาหลายซียาคือมาเลเซีย อ่ะต่อมาคืออินโดนีเซีย อินโดนีเซียอ่านว่า ยินตู้หนีซียา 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 โอเค เดี๋ยวนักเรียนอ่านคำศัพท์พร้อมกับครูนะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะ อ่ะคำแรกลูก ประเทศไทย ไทกัว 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 ประเทศไทย เหล่าโว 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 ประเทศลาว เหมียนเตี้ยน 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 ประเทศพม่า เหวินหลาย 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 บรูไน เย่หนาน เย่หนาน พะเอ้ยเวียดนาม เจียนผู่จ้าย เจียนผู่จ้าย กัมพูชา ซินจาโป ซินจาโป ประเทศสิงคโปร์ เฟยลี่ปิน เฟยลี่ปิน ฟิลิปปินส์ มาหลายซียา มาหลายซียา มาเลเซีย และประเทศสุดท้ายลูก ยินตูนีซียา ยินตูนีซียา โอเค การบ้านในวันนี้ก็คือจะให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะคะ อ่านออกเสียงคำศัพท์เรื่องประเทศต่างๆ เมื่อกี้เนาะสิบคำ ให้นักเรียนเลือกมาคนละห้าคำนะคะ อัดคลิปวิดีโอท่องคำศัพท์นี้ส่งไลน์ส่วนตัวครูนะคะ โอเคค่ะ การบ้านในวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะเด็กๆ